ไปย่อฝ่ายนั้น
ครับจะยกฝ่ายนำนะครับ ครับ พร้อมและก็ว่าตามครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตานิ มะยังพันเต สลากภัตตานิ สัปปะลุกขัง ปัจจยทานัง สัปปริวลานิ อสุกัฏฐานี ทะปิตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ สลากภัตตานิ สัปปะลุกขัง ปัจจยทานัง สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยสนานัง กาลกตานัง ทีกาลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สลักภัตตาหาร พร้อมกับต้นปัจจัย กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อันนำมาตั้งไว้แล้วณที่โน้น เหล่านั้น แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ สลักภัตสลากภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึงผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
กินน้ำกันโอ้ย
ถอยหลังไป